สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้พาพี่พาน้องครับผมมาชมขบวนเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม เทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม ประจำปี 2567 ครับผม อันนี้รถเทพีครับผม ก็ ใกล้แล้วครับผม ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม ใช้บริการทีมงานช่างอ้ำเหมือนเดิมครับผม ใช้บริการทีมงานช่างอ้ำประโคนชัยเหมือนเดิมครับผม นี่ครับนี่ครับนายช่างใหญ่ครับผม มาเองครับผม
บ๊ายบาย
นายช่างใหญ่ครับ เจอ้ำครับผมช่างใหญ่จากประโคนชัยครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ข้างล่างครับผม ท่านใดดูขบวนแห่ของเทศบาลตำบลชุมบุรีแล้ว สนใจติดต่อได้ครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปครับผม เก็บภาพรอบๆรถขบวนแห่เทศบาลตำบลชุมบุรีครับผม นี่ครับ นี่ครับ เจอ้ำคนสวยครับผมกลุ่มงานครับผม ทีมงานช่างครับผม ทีมงานช่างครับประกอบไปเรื่อยๆครับผมใกล้แล้วครับผม ทีมงานช่างครับผมทีมงานช่าง เจอ้ำครับผมคนชัยครับผม ดูรอบรถเรื่อยๆครับผม <coughs> นี่ครับผม กำลังขมักเขม้นครับผมเร่งครับผม บนเทศบาลตำบลบุรีก็เป็นขบวนแรกครับผม เป็นขบวนแรกครับผมพี่น้องนะครับช่างอ้ำครับผม สำรวจครับผมดูตรงไหนที่มันขาดเหลือครับผม เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับผม รถเทพีขบวน ปลาไหลครับผมเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม ใช้บริการช่างอ้ำประโคนชัยเหมือนเดิมครับผม ปีที่2ครับผม ใช้บริการ ช่างอ้ำประโคนชัยปีที่2ครับผม ลวดลายก็จะประมาณนี้ครับผม เก็บภาพรอบๆรถมาฝากพี่ฝากน้องครับผมครับผม ด้านหน้าก็จะคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับผม มีกินรีครับผม มีพญานาครอบๆรถครับผม นี่ครับผม สองคันครับผม <coughs> ด้านนู้นก็จะเป็นรถวิถีครับผม รถวิถีชีวิตครับผม วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จครับผม ยังไม่เสร็จครับผม ตรงกลางก็จะมีมือครับผม มือรองรับครับผม รัชกาลที่10ครับผม เก็บภาพคร่าวๆมาฝากพี่ฝากน้องก่อนครับผม ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับผม
ไอ้ทำไปที่ฝั่งนู้นสิ
เก็บภาพรถคร่าวๆครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ